สวัสดีครับ วันนี้ผม MonDEV นะครับ วันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟนอกนะฮะเซิร์ฟ PB ฟิลิปปินส์นะฮะ เราจะมาดูกันว่าฝรั่งเล่น PB เป็นยังไงครับ เล่นกากเล่นเก่งอะไรหรือเปล่านะฮะตั้งชื่อกันครับตอนนี้ โอ้ย รับของ โอ้ย ได้แล้วเนี่ย โหดูดิ ระบบมันเนี่ย ปวดหัวเลย อะไรเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ย ห้องอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันแจกอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โอ้ เชิญกูยังเลย ลดเสียงก่อน โอเค ปิดการเชิญก่อนวะไหนวะ ไอ้นี่ละมั้งเนี่ย โอเค จึ๊บไปดูสัมภาระเลยมันแจกแล้วมั้งวะ โหยแจกอันนี้มาซีรีส์ PBIC 2016อ๋อแจกนี่ลูกซองด้วย เปิดใช้ไหมให้หมด นั่นแหละ นั่นแหละ ไอเทม โอ้ย หน้ากาก เอ้ย หน้ากาก โอ้ย ใช้แรงเลย ตุ๊บ ช็อปดูไม่มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ โห ตัวละครนี้แอปเบลเหลือเกิน ปืนก็น่าจะคล้ายๆบ้านเราเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย กดดูรายละเอียดตรงไหน อุ้ย อุ้ย เท่เว้ย กดกราฟไม่ หาห้องยิงกัน หรือเปล่า ตั้งค่าอะไรอีกวะ เอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ ไม่เจอ หาห้องกันแล้วกัน นี่ ไม่เอา ไม่เอา ก่อนละกัน เล่นล็อกไม่เอาหรอก โอ้ย ไม่มีห้องเลยวะ อยู่ไหนมือเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย ห้องนี้แล้วกันเนี่ย หอสมุดใหม่ กดเริ่มไปเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห กดไปเลย ไม่สน แล้ว เรามาดูกันเลย ว่าฝรั่งมันจะเล่น PB เป็นยังไง เกิดแล้ว อุ๊ย อะไรเนี่ย ตั้งค่าก่อน โห เมาส์ไวเหลือเกิน ตั้งค่าก่อน อึ๊บ แต่ว่าความไว เฮ้ย ความไวเมาส์ โห พูดอะไรของกูเนี่ย ไหนเอ่ย อยู่ไหนไม่รู้ โห อ่านไม่ออกเลยว่ะ ไหนวะ นี่มั้ง เฮ้ย นี่ นี่ไง เมาส์สปีด ปรับก่อน ปรับ เฮ้ย ประมาณไหนวะ เฮ้ย นี่แหละ ประมาณนี้แหละ เอาไป เราไปลุยกันเลย เอามา เลือดน้อยกูก็สู้เว้ย เอาดิ เอาดิ หลังหัก โอ้ย หลังหักไปดิ นี่ ได้แล้วหนึ่งตัวนะฮะ อุ้ย อยู่ไหน อุ้ย ซองไปดิ โอ้โห หงายเลยสัตว์เอ้ย นี่นะครับดูรวมๆแล้วก็ไม่มีโปรเลยนะฮะเขาเล่นกันแบบสนุกสนานนะฮะ ส่วนมากก็เหมือน PB ไทยนั่นนะครับนี่ไงเจอแล้วเอาไปดิยิงไปดิยิงไปดิ เอายิงไปดิอุ้ยเอ้ยเอ้ยมอบโอ้มาแล้วโอ้เกือบตายเว้ยเหลือ10เอาระเบิดไปกิน ตูมโอ้โหหงายไปดิ อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหแยกคิดคู่คิดมาเลย โอ้ตายแป๊บ เฮ้ยได้4ตัวเว้ย เอา ลุยลุยเฮ้ย เฮ้ยข้างบน เอาดิเอาดิโอ้ยได้ตัวหนึ่งเว้ย นี่ดูฆ่าได้4ตัวแล้วนี่หว่า ใช่ปะ อุ้ยอุ้ยซองปักปักอุ้ยได้คิวด้วยเว้ยหลอยหลอย นี่ดูรวมๆ อยู่ไหนอุ้ยอุ้ยลงมาแล้วยิงดิยิงดิยิงไปดิ ได้อีกแล้วเป็นไงฮะ โอ้กินหมูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหปืนนี่โหอักสู้อักไม่ไหวอะ เปลี่ยนปืนดีกว่าเอาเป็นลูกซองแล้วกันนี่ เละเละได้เละงานนี้พวกมึง เละเละ จัดไปดีสับไม่นี่ควงมาสักไกล เอาดิโอ้โหได้แล้ว1ตัวฮะ ได้แล้วได้อีกแล้ว2ตัว แรงแรงเว้ยใช้ได้อยู่ ปั้งวิ บุบ หืม หืม โหอ้าวจบแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้านะฮะ หากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย